สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้เวลา 10:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาและหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดล ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาณพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง โดยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราชเสร็จแล้วเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหสวนทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระสงฆ์ถวายพรพระจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพระทหารพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายพระธรรมเทศนามงคลวิเศษกันหนึ่งจบแล้วพระสงฆ์ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมและเครื่องบูชากันเทศพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา